สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเลยครับผมนี่ครับ ผมก็มานั่งขายผ้าแล้วครับวันนี้นะ วันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องขอความรู้คนซื้อไปแหละครับผมขายวันนี้ก็ ห้าสิบบาทมั้งเนี่ย สององค์ร้อยเอ้ยสามองค์ร้อยลืมเลยให้พี่เข้าไปแขก วี ไอ พี ผมนะครับ เมื่อเช้าได้ยินข่าวว่าขายหลวงปู่มหาศิลาไปเหรอโอ้โหมาไม่ทันเลย ขายไปกี่เหรียญลูกพี่
เจ็ดเหรียญ
เป็นเจ็ดเหรียญเลยเหรอไปเอามาจากไหนเจ็ดเหรียญเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เลยเหรอตั้งแต่ทำบุญมานะโอ้โห มาไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ใครซื้อไปนะเมื่อเช้าเนี่ยขายเมื่อเช้านี่นะ
ใช่ครับไม่ไปส่งที่พัทยา
ไปส่งที่พัทยาโอ้โหครับ
กลับมา
ซื้อเอ่อซื้อที่สนามหรือว่าเป็นพระเก็บครับ
แล้วเก็บ
โอ้โหพระเก็บไม่มีเก๊ครับพระเก็บเนี่ยโอ้โห
เก็บ
เสียดายจังเลยขายไปกี่องค์นะ
เจ็ดองค์
เจ็ดองค์ได้เงินมาเท่าไหร่
ก็สองพันกว่าบาท
โอ้สองพันกว่าก็ถือว่าโอเคนะท่วมนะ
รวม
<laughs> นะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมมาขอความรู้พี่เขาก่อนนะครับ โอ้นี่พี่เขาอันนี้ปู่ทวดที่ไหนพี่เห็นเลือกไว้เนี่ย ผมไม่ถนัดเนื้อผมต้องขอความรู้พี่ละ
อันนี้เป็นอาจารย์นองวัดไทรขาว
โอ้เป็นอาจารย์นองนะครับอันนี้เลี่ยมปิดหลังนะนะครับอันนี้คุ้มค่านะ
ประมาณปี ปีสอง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 ห้า
เหรอครับโอ้โหครับ แล้วเนี่ยพี่
อันนี้ก็สมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จ วัดระฆังเลยเหรอพี่
ใช่หลวงปู่นาค
โอ้หลวงปู่นาคนะโอ้โห พี่นี่ตาคมกริบเลยเนี่ย อันนี้พี่
อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยผงเหมือนกัน
เขาตีเขาตีเป็นหลวงพ่อกลวยเลยเหรอ อ๋อไม่เป็นไรครับนี่จบจบตัวเลขไปแล้วให้พี่เขาตามตกลงนะฮะเราไม่ถนัดเนื้อผงด้วยนะ อันนี้ก็พ่อเปิดละมั้งนะพี่เนาะนั่งเสือนี่
ใช่ครับอันนี้จะมีเอกลักษณ์ก็จะมีพลอยฝังอยู่
เออ เหรอ
ทางด้านซ้ายมือ
โอ้จะมีพลอยฝังอยู่ด้านซ้ายมือโอ้โหอาจารย์รู้จริงนะเนี่ย แหมเสียดาย
จะมีพลอยแดงพลอยเขียวพลอย
เหรอ
ขาว
อืม
ใช่แล้วก็มีเป็นเป็น
อืม อืม
เป็นสีแบบคล้ายๆเหมือนประจำวันเกิดไทยบ้างอะไรบ้าง
อืมครับอาจารย์เสียดายนะอาจารย์ไม่น่าไปขายถึงพัทยาเลยนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเนี่ยน่าจะมาตรงนี้พอแล้วมั้ง <laughs> แหมมาไม่ทันนะ เออ พอดีมีทุนมาซื้อผ้าแล้วอาจารย์บอกท่วมและเนี่ยอาจารย์ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นอ่า
ครับ ไม่เห็นหน้าหรออาจารย์นะ
พ่อชื่น
ฮะ
หลวงพ่อชื่น
หลวงพ่อชื่นเหรอ
เป็นคล้ายๆเอ่อพระ
อืมครับครับ
พระ
มีแต่
พระไอ้นี่
มีแต่ที่เด็ดนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นหลวงพ่อชื่น
ครับ
ปลุกเสกก็จะเป็นพระปางปรมาวิชัย
อืมอาจารย์แน่นอนจริงผมต้องขอความรู้อาจารย์นะครับเพราะว่า ผ้าเนื้อดินเนื้อผงนี่ไม่ถนัดเลยครับมีนับมีนอกนะครับกองนี้นะ กองนี้มาใหม่ด้วยนะ เฉพาะเลี่ยมก็คุ้มค่าแล้วครับเฉพาะเลี่ยมก็คุ้มค่าแล้วนะครับสามองค์ร้อยครับจัดไป สามองค์ร้อยครับผมขายมั่วแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ ขายแบบว่าหิวเหลือเกินนะครับตอนนี้ <laughs> ตอนผมหิวนี่ขายทุกราคาครับตอนผมท้องอิ่มนี่ บางทีมีตัวเลขสวยๆมาผมก็ไม่ได้ขายครับท่านผู้ชมเป็นซะอย่างนั้นแหละครับ เอาเลือกไปเรื่อยๆครับอาจารย์เหลือกี่องค์เนี่ย เหลืออยู่สององค์เนาะตามตกลงเนาะ เราตกลงกันว่าไงก็อย่างนั้นนะครับเหลือสององค์ เสียดายนะครับเมื่อเช้านี่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่ อาจารย์ท่านนี้เอาไปส่งถึงพัทยาเจ็ดองค์ครับโอ้โห ครับ มาไม่ทันครับเพราะลูกค้าผมก็รอกันเพียบเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาแล้วครับมาที่ไหนลูกพี่เนี่ย
อันนี้คือหลวงพ่อเดิมครับพุทธกวัก
เหรอ
ใช่
พ่อเดิมนะนะ
ใช่ใช่
โอ้โห หลวงพ่อเดิมพุทธกวัก เอาไม่เป็นไรครับ เอาว่าแล้วแต่วิชาใครนะพี่นะมาเขี่ยกองประคองชีพนี่แล้วแต่วิชาใครเราไม่ว่ากันเอาอีกองค์หนึ่งครับตามสัญญาครับ อีกองค์หนึ่งครับคำไหนคำนั้นครับลูกพี่ครับโอ้โหลูกพี่ ผมเสียดายหลวงปู่มหาศิลาจังเลยอ่ะลูกค้าผมรอเพียบเลยตอนเนี้ยนะ พี่มีอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
รู้ ล่ะอือรู้รู้รู้ที่ไหมรู้ลังไหม มีลังไหนที่มีเยอะๆบอกผมได้นะ ผมจะพาไป <laughs> นะท่านผู้ชม ก็สนุกสนานกันไปนะครับ วันนี้ของเข้าเยอะนะวันนี้ผมก็ถือว่า ก็พอขายได้นะแต่ว่ายังไม่นี่เท่าไหร่นะโอ้โหครบแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับครบแล้วนะ
นี่หลวงพ่อพัด
โอ้หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าครบแล้วนะครับ โอเคครับตามสัญญาครับลูกพี่หาถุงมีถุงไหมเนี่ย เดี๋ยวหาถุงให้ลูกพี่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะลูกพี่นะเอาใส่ถุงเลยนะ ตามตกลงครับเดี๋ยวผมจะได้เงินหรือเปล่าครับได้เงินลูกพี่มานะครับ ตาเดียวจบนะ ตาเดียวเดินจบนะไม่ไม่ไม่ต้องเรียกใครมาดูนะ โอ้ตาเดียวจบครับไม่ต้องเรียกใครมาดูครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เดินสนามนี่ซื้อแล้วต้องจบมันนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปถามใครนะยิ่งถามคนอื่นยิ่งแพงนะ เออยิ่งถามคนอื่นยิ่งแพงนะไม่เห็นหน้าพี่ชายท่านนี้นะครับเขาก็ตาเดียวจบเหมือนกันครับ เสียดายหลวงพ่อพัดครับไม่น่าไปขายถึงพัทยาแล้วผมรออยู่แล้วครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวได้อีกสักสิบวิอยู่ อ่าถุงหนึ่งแล้วท่านผู้ชมนะ ถุงหนึ่งแล้วครับตอนนี้ โอ้เออนะครับ โอ้นี่ไม่ได้นะครับนี่ นี่หนึ่งร้อยนะครับขายอย่างเดียวสองร้อยเงินเตรียมกระเป๋าครับอ่าขอบคุณมากครับพี่ชายเฮงๆนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ